สวัสดีค่ะ Welcome to The White Lotus Season สาม ค่ะ ตอนนี้นะคะ แพรก็อยู่ที่งานรอบพรีเมียร์เปิดตัวซีรีส์ของ The White Lotus นั่นเองค่ะ ซึ่งภายในงานจะมีทั้งผู้กำกับไมค์ไวท์รวมถึงโปรดิวเซอร์และทีมนักแสดงนำหนึ่งในนั้นคือลิซ่าลลิษามโนบาล ซึ่งเรื่องนี้นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องแรกที่ลิซ่าเดบิวต์เป็นนักแสดงเลย โดยลิซ่านั้นจะมาเดินพรมแดงเฉิดฉายที่นี่ณไอคอนสยามค่ะ รวมถึงทีมนักแสดงท่านอื่นๆด้วย และจะมีงานแถลงข่าวเกิดขึ้นค่ะ บรรยากาศภายในงานจะเป็นอย่างไรกันบ้างมาเชิญชมกันเลยค่ะ
เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่สำหรับงานรอบพรีเมียร์ The White Lotus Season สาม ซึ่งยกมาจัดไว้ในเมืองไทย โดยเริ่มเปิดงานด้วยการเดินพรมแดง ประเดิมด้วยนักแสดงไทยระดับแนวหน้า ไม่ว่าจะเป็น อนันดา เอเวอริงแฮม แอนทองประสม แต้วณฐพร และไบรท์วชิรวิชญ์ ก่อนเปิดตัวด้วยนักแสดงนำของเรื่อง เริ่มต้นที่ลิซ่าลลิสามโนบาล และนักแสดงไทยอีก สาม ท่าน เทมเมธีทับทิมทอง ดอมเหตระกูล และครูเล็กภัทราวดี ตามมาด้วยนักแสดงระดับฮอลลีวูด ได้แก่เจสันไอแซค แพทริกชวาเซเนเกอร์ ซาร่าแคทเธอรีนฮุก แจมนิโวลา ปาร์เกอร์โพซี นาตาชาลอตเวล ก่อนจะปิดท้ายด้วยโปรดิวเซอร์ นำทีมโดยเดวิดเบอร์นาร์ด มาร์คคามิน และผู้กำกับอย่างไมค์ไวท์ พร้อมด้วยนักแสดงนำจากซีรีส์ดังระดับโลกที่มาให้สัมภาษณ์กับสื่อไทย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
สบายดีไหม Ah! And I say สวัสดีค่ะ uh, ขอบคุณค่ะ Hey, yeah. And then I think ฉันรักเธอ isn't that I love you? Isn't that ฉันรักเธอ Isn't that right? ฉันรักเธอ Yeah.
ของมนุษย์นะ เอ่อเฉพาะอย่างยิ่งซีซั่นสามเนี่ยเขาจะพูดถึงเยอะมากในเรื่องของการเป็นมนุษย์ในศาสนาพุทธค่ะซึ่งน่าสนใจมากในวิวของคนอเมริกัน
ได้ร่วมงานกับน้องลิซ่าด้วยเป็นยังไงบ้างคะพี่ดอน
โอ้น้องเก่งมาก เก่งมาก เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราจริงๆครับ แต่ว่าอีกท่านหนึ่งก็ไม่แพ้กันนะครับครูเล็กนะครับ ผมก็เป็นลูกศิษย์ของครูเล็ก วันนี้ก็ได้ได้เจอทั้งเลือดเก่าเลือดใหม่ โอ้แบบดีใจครับ แล้วก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของของทีมงานไทยนะครับ
จริงๆ หนูหนูรู้สึกดีใจมาก ๆ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ The White Lotus แล้วก็หวังว่าทุกคนที่ได้ดู The White Lotus ซีซั่นเนี้ยจะรักหลงรักประเทศไทยมากยิ่งขึ้น สวัสดีค่ะ Welcome to The White Lotus in Thailand ค่ะ
Ladies and gentlemen, The White Lotus Season three ห้ามพลาด เด็กครับ